พี่เป็นไร
เพิ่งกินข้าวเสร็จจะดีเหมือนอาหารมันไม่ย่อยอ่ะมันอืดอ่ะ เฮ้ยไอ้น้ำมันปู่นาคาที่สั่งมาส่งยัง
มาส่งแล้ว
ไหนอะขอหน่อย
นี่
เออ ไหนดูดิ น้ำมันปู่นาคาตัวนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าแก้ท้องอืดแล้วก็ทำให้อาหารย่อยเฮ้ยมันช่วยแก้ปวดเมื่อยได้ด้วยนี่ตามร่างกายเนี่ยเขาเขียน เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีเพราะพี่เป็นคนนั่งทำงานหน้าคอมนานมากอ่ะแล้วไม่ปวดหลังอ่ะนี่เขาบอกว่าแก้ปวดเมื่อยได้ด้วยแล้วก็ช่วยลดลมในกระเพาะช่วยให้ตดช่วยให้เลอเฮ้ยดีลองเลย
พี่อย่าเพิ่งใช้
ทำไมอ่ะ
เขามีคาถาให้ท่องด้วย
ฮะมีคาถาด้วยเหรอ เฮ้ยไหนดูดิ อ๋ออย่างนี้ก็ถูกใจสายมูเลยนี่ คาถากำกับอธิษฐาน ขอใช้น้ำมันปู่
สาธุปู่ภุชงค์สาธุปู่ศรีสุโธ มหาประสิทธิเตโช วายโย อาโป ธาตุโย จงขับออกด้วยมนต์ปู่นะมะพัทธะนะโมพุทธายะ สาธุ
นี่ทุกคนใครที่เป็นสายมูต้องบอกถูกใจสิ่งนี้มากๆนี่คือเจ้าน้ำมันปู่นาคานะครับใครที่มีอาการ กินอาหารเข้าไปและอาหารไม่ย่อยหรือปวดเมื่อยตามร่างกายตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับนะทาบริเวณที่ปวดนะครับนี่นะใครที่กินข้าวเพิ่งอิ่มแล้วอาหารไม่ย่อยสามารถฉีดไปได้เลยเป็นสเปรย์แบบนี้เลยนะโอ้โหกลิ่นหอมกลิ่นมันจะเหมือนอารมณ์ เหมือนแบบยาคลายกล้ามเนื้อเหมือนอารมณ์สมุนไพรเนี่ยแบบสูตรโบราณโบราณเลยนะนี่ พอทาไปแล้วก็โหกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก กลิ่นดีมาก ส่วนประกอบน้ำมันปู่นาคา มีรางจืดทองพันช่างไผ่กล้านผูเถาเอ็นอ่อนเสลดพังพรน้ำมันกฤษณาน้ำมันงาและสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายบรรเทาอาการท้องอืดจุกเสียดแน่นกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยช่วยไล่ลมในกระเพาะช่วยให้ตดช่วยให้เลอคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อและอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
เป็นไงมั่งพี่
มันดีขึ้นเหมือนมันเย็นอะตอนนี้คือความรู้สึกคือมันเย็นสบายมันรู้สึกเหมือนจะเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวลองไปเข้าห้องน้ำดูก่อนว่ามันจะถ่ายออกหรือเปล่า เอ้ายังตามถ่ายอยู่อีกจะเข้าห้องน้ำไปหาซื้อกันได้แล้วขอมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วข้าศึกมาแล้วดีดีจัดอุ้ยเย็นสบายโล่งทีนี้โล่งแน่ไม่อืดอีกต่อไปแล้วน้ำมันปู่นาคาขอพาปู่เข้าห้องน้ำก่อนอย่าไม่ต้องถ่ายแล้วเหม็นโอ้ย